สำนักงานศาลปกครองร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้รับอนุญาตทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง จากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพบประชาชน ดำเนินรายการโดย นางสาวพรนภาบุญยฤทธิ์ สำนักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศาลปกครอง ศาลปกครองความเป็นธรรมคือภารกิจของเรา
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนค่ะทางเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดครอบคลุมพื้นที่ 76 จังหวัด 421 สถานีทั่วประเทศค่ะเราจะได้พบกันนะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20 น.กับข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองค่ะ คุณผู้ฟังคะในการทำงานของเรานั้นนะคะเมื่อทำงานอยู่ในหน่วยใดก็ตามนะคะก็จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ของหน่วยงานที่ทำงานนั้นโดยเคร่งครัดค่ะกล่าวคือหากไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้นะคะก็จะต้องลากิจหรือว่าลาป่วยแล้วแต่กรณีไปค่ะแล้วในส่วนของบุคคลที่เป็นข้าราชการนั้นนะคะการไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือว่าการละทิ้งหน้าที่ราชการค่ะโดยไม่มีเหตุผลอันสมควรถือเป็นความผิดวินัยนะคะแล้วก็มีโทษทางวินัยถึงขั้นไล่ออกจากราชการได้ด้วยนะคะซึ่งตัวอย่างคดีปกครองในวันนี้นะคะเป็นกรณีของผู้ฟ้องคดีค่ะเป็นข้าราชการครูนะคะที่มีการเจ็บป่วยเกี่ยวกับดวงตาค่ะจึงไม่สามารถไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่สถานศึกษาได้นะคะหลายวันเลยทีเดียวค่ะผู้บังคับบัญชานะคะจึงดำเนินการสอบสวนทางวินัยซึ่งต่อมานะคะผู้บังคับบัญชาได้มีคำสั่งลงโทษทางวินัยกับคุณครูท่านนี้ด้วยนะคะแต่คุณครูท่านนี้ค่ะเห็นว่าคำสั่งลงโทษนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะเพราะว่าได้มีการลาป่วยแล้วด้วยค่ะการลงโทษค่ะจึงไม่เป็นธรรมนะคะข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีนั้นจะรับฟังได้หรือไม่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากท่านจิตติคุณแพงคุณตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางค่ะท่านได้นำเรื่องราวคดีนี้นะคะมาพูดคุยกับเรานะคะสวัสดีค่ะท่าน
ครับ สวัสดีครับคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
ค่ะท่านคะการดำเนินการทางวินัยคืออะไรคะ
ขออนุญาตอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าการดำเนินการทางวินัยคืออะไร อยากจะเรียนคุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทุกท่านว่าในทุกองค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางราชการหรือว่าเอกชนก็ตามนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาจะมีการแบ่งโครงสร้างภายในองค์กรไว้นะครับ การที่ หน่วยงานทางราชการหรือว่าองค์กรเอกชน มีการกำหนดโครงสร้างภายในไว้ ก็เพื่อที่จะให้ทราบว่าบุคคลใดบ้าง ทำงานอะไรอย่างไรแล้วก็บุคคลใดบ้างเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วก็บุคคลใดบ้างเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
การที่มีการกำหนดโครงสร้างไว้ ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนในการทำงาน ในทางตรงกันข้ามกับคุณเบิร์ต
ค่ะ
ถ้าหากไม่มีการกำหนดโครงสร้างภายในองค์กรไว้ บุคลากรที่อยู่ในหน่วยงานนั้น
ค่ะ
จะเกิดความสับสนในการทำงานว่าใครทำหน้าที่อะไรยังไงอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บางครั้ง ถ้าหากไม่มีการกำหนดโครงสร้างภายในองค์กรไว้ จะทำให้เกิดการทำงานซ้ำซ้อนกันได้
ค่ะ
ปัญหาที่สำคัญคือตามมาก็คือว่าถ้าหากเกิดความซ้ำซ้อนกันขึ้นมาภายในหน่วยงานแล้ว
ค่ะ
บุคคลใดจะเป็นผู้แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่กำหนดโครงสร้าง ภายในหน่วยงานไว้ ก็มีจุดประสงค์ตามที่เรียนไปว่าเพื่อแก้ปัญหาข้อขัดข้องที่จะเกิดขึ้นรวมทั้งอีกประการที่สำคัญก็คือว่า มีผลดีต่อหน่วยงานคือว่าให้ ผู้บังคับบัญชาหรือคนที่เป็นหัวหน้าได้ มีการช่วยเหลือผู้ใต้บังคับบัญชาในการทำงานนะครับ
ค่ะ
เมื่อหน่วยงานของทางราชการหรือว่าองค์กรเอกชน มีบุคลากรทำงานเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
การทำงานในองค์กรนั้นก็จะต้องมีกฎกติกาในการทำงานร่วมกันนะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
กฎกติกาถามว่ากำหนดขึ้นมาเพื่ออะไร อยากจะเรียนว่า กฎกติกานั้นกำหนดขึ้นมาก็เพื่อควบคุมหรือว่ากำกับดูแลในการทำงานของบุคลากรในองค์กรนั้นเพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล หาก บุคคลใดก็ตามที่ทำงานในองค์กรหรือว่าหน่วยงานนั้นไม่ได้อยู่ในกติกาหรือกฎเกณฑ์ ก็จะเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบุคคลที่ละเมิดกฎเกณฑ์หรือกติกานั้น ก็เป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาที่จะดำเนินการต่อบุคคลที่ละเมิดกฎเกณฑ์
ค่ะ
อยากจะเรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบต่อไปอีกก็คือว่าในส่วนของข้าราชการนั้นนะครับ
ค่ะ
ก็มีกฎกติกาเช่นเดียวกัน กฎกติกานั้นเรียกว่าข้อบังคับว่าด้วยวินัยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของข้าราชการ หลักๆแล้วเนี่ย ข้อบังคับว่าด้วยวินัยนะครับ ของข้าราชการจะมีอยู่6ประเภทด้วยกันนะครับ
ค่ะ
อันที่1ก็คือวินัยต่อประเทศชาติ อันที่2ก็คือวินัยต่อประชาชน อันที่3วินัยต่อผู้บังคับบัญชา อันที่4ก็คือวินัยต่อผู้ร่วมงาน อันที่5วินัยต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ
ค่ะ
และ6วินัยต่อตนเองนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าหากข้าราชการบุคคลใดก็แล้วแต่ไม่ได้ปฏิบัติตามวินัยดังกล่าวนะครับ
ค่ะ
ก็คือไม่ได้อยู่ในกรอบวินัย จะเป็นหน้าที่ของผู้บังคับบัญชาที่จะดำเนินการทางวินัยผู้ใต้บังคับบัญชานะครับคุณเบิร์ต
ค่ะ
หากผู้บังคับบัญชาไม่ได้ดำเนินการทางวินัย ตัวผู้บังคับบัญชานั้นนะครับจะเป็นผู้กระทำผิดวินัยเสียเองนะครับ
ค่ะ
และการดำเนินการทางวินัยนั้น เป็นผลดีต่อผู้ถูกกล่าวหาหรือว่าบุคคลที่ถูกร้องเรียนก็เพราะว่าการดำเนินการทางวินัยจะเป็นกระบวนการพิสูจน์ข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่า บุคคลที่ถูกกล่าวหานั้น ได้กระทำผิดวินัยตามที่กล่าวหาหรือไม่นะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
หากไม่มีความผิด ผู้บังคับบัญชา จะต้องสั่งยุติเรื่องนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าหากสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นความผิดวินัย ผู้บังคับบัญชาก็จะลงโทษทางวินัย ผู้ใต้บังคับบัญชา ในฐานความผิดใดฐานความผิดหนึ่ง
ค่ะ
ตามที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ส่วนโทษนั้น ถามว่ามีอะไรบ้างโทษที่จะลงแก่ ข้าราชการหรือว่าผู้ถูกกล่าวหาที่กระทำผิดวินัยจะมีอยู่5สถานด้วยกันครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
สถานแรกก็คือโทษภาคทัณฑ์อันนี้เบาสุดนะครับ
อืมค่ะ
หนักขึ้นมานิดนึงก็คือตัดเงินเดือนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันที่3ก็คือเพิ่มขึ้นไปอีกก็คือเป็นลดขั้นเงินเดือนนะครับ
อืม
อันนี้เป็นวินัยไม่ร้ายแรงนะครับ
ค่ะ
ส่วนโทษต่อไปเป็นวินัยร้ายแรงก็จะมี2อย่างก็คือปลดออกกับไล่ออกนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในส่วนของข้าราชการ ที่ถูกลงโทษนะครับไม่ว่าจะเป็นโทษวินัยไม่ร้ายแรงหรือว่าเป็นวินัยร้ายแรงก็ตามหากไม่เห็นด้วย จะต้องไปอุทธรณ์คำสั่งนะครับ
ค่ะ
เมื่ออุทธรณ์คำสั่งแล้ว หากไม่พอใจกับผลการพิจารณาก็มีสิทธิ์ที่จะนำคดีไปสู่ศาลปกครองได้ครับคุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะท่านคะแล้วความเป็นมาของคดีในวันนี้ค่ะเป็นอย่างไรคะท่าน
ครับสำหรับความเป็นมาของคดีในวันนี้ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ข้อเท็จจริงมีอยู่ว่าผู้ฟ้องคดีนะครับเป็นข้าราชการครู สังกัดโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ต่อมานะครับผู้ฟ้องคดี ได้ไปช่วยราชการที่โรงเรียนมัธยมอีกแห่งหนึ่ง
ค่ะ
มีกำหนดเวลา1 ปีนะครับ เมื่อผู้ฟ้องคดีได้ไปช่วยราชการที่โรงเรียน อีกแห่งหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
โรงเรียนที่ไปช่วยราชการก็มีหนังสือส่งตัวผู้ฟ้องคดี กลับไปทำงานที่โรงเรียนเดิมนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้ฟ้องคดีนะครับไม่ได้กลับไปปฏิบัติหน้าที่หรือว่ากลับไปสอนหนังสือที่โรงเรียนเดิมนะครับ
ค่ะ
เมื่อผู้ฟ้องคดีไม่ได้กลับไป ที่โรงเรียนเดิม ผู้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดีนะครับจึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อนนะครับ
ค่ะ
ต่อมาเมื่อเห็นว่ามีมูลความจริง ที่ผู้ฟ้องคดีไม่ได้มาทำงานนะครับผู้บังคับบัญชา จึงมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยผู้ฟ้องคดีนะครับ
ค่ะ
เมื่อสอบสวนแล้วเห็นว่าผู้ฟ้องคดีนะครับ ละทิ้งหน้าที่ราชการ ติดต่อกันเกินกว่า15วันนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ว่าละทิ้งนั้น ก็ไม่มีเหตุผลอันสมควรนะครับ ผู้บังคับบัญชาจึงมีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการนะครับ
อืมค่ะ
ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำสั่ง จึงได้อุทธรณ์คำสั่งแต่ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ทราบผล พิจารณาอุทธรณ์ จึงได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะผู้ฟ้องคดีค่ะอุทธรณ์คำสั่งแต่ไม่ทราบผลการพิจารณาอุทธรณ์ค่ะเพราะอะไรคะท่านถึงได้มายื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้คะ
ครับขอบคุณครับเป็นคำถามที่ดีมากนะครับ
ค่ะ
อยากจะเรียนให้คุณเบิร์ตและท่านผู้ฟังทราบอย่างนี้นะครับว่า คำสั่งลงโทษทางวินัยนะครับเป็นคำสั่งที่กระทบต่อสิทธิและหน้าที่ของผู้รับคำสั่งนะครับ
ค่ะ
หากไม่เห็นด้วยกับคำสั่งจะต้องอุทธรณ์คำสั่งนั้น ต่อผู้พิจารณาอุทธรณ์นะครับ
ค่ะ
หากไม่ได้มีการอุทธรณ์คำสั่งนะครับจะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษไปได้นะครับ
ค่ะ
เว้นแต่ว่าบางกรณีที่เข้าข้อยกเว้นนะครับ
ค่ะ
กล่าวคือว่าถ้าหากไม่เข้าข้อยกเว้นแล้วจะต้องอุทธรณ์คำสั่งก่อนนะครับเมื่ออุทธรณ์คำสั่งแล้ว จึงจะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองได้นะครับ
ค่ะ
ในกรณีที่มีการอุทธรณ์คำสั่งลงโทษแล้วนะครับ จะไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อขอให้เพิกถอนคำสั่งลงโทษได้หรือไม่นั้น ผมมีแนวทาง พิจารณาอยู่3กรณีครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
กรณีที่1ก็คือว่า เมื่ออุทธรณ์แล้วนะครับหากยังไม่พ้นกำหนดระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์นะครับ
ค่ะ
จะไปยื่นฟ้องเพิกถอนคำสั่งลงโทษไม่ได้นะครับเช่น ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วนะครับ ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยสมมุติว่าเขามีระยะเวลาอยู่100วันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งยื่นไป10วันอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
จะมายื่นฟ้องยังไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ล่วงพ้นระยะเวลานะครับ
อืม ค่ะ
กรณีที่2นะครับ เมื่ออุทธรณ์แล้วนะครับ ผู้พิจารณาอุทธรณ์มีหนังสือแจ้งผลให้ผู้อุทธรณ์ทราบ ก่อนครบกำหนดระยะเวลานะครับเช่น อย่างที่ยกตัวอย่างไปว่าผู้พิจารณาอุทธรณ์มีระยะเวลาพิจารณาอยู่100วันนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าผู้พิจารณาอุทธรณ์นี่ใช้เวลาแค่50วันอย่างนี้นะครับ แล้วแจ้งผลให้ผู้ฟ้องคดีทราบหรือว่าผู้อุทธรณ์ทราบ
อืม ค่ะ
กรณีนี้สามารถไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งได้นะครับเพราะถือว่าทราบผลการพิจารณาอุทธรณ์แล้วนะครับ
ค่ะ
กรณีที่3นะครับคุณเบิร์ตครับก็คือว่า เมื่ออุทธรณ์แล้วนะครับ และก็พ้นระยะเวลาพิจารณาอุทธรณ์แล้วแต่ไม่ทราบผลการพิจารณา ดังเช่นคดีตัวอย่างในวันนี้ก็คือว่า ไปยื่นอุทธรณ์แล้วนะครับแล้วก็ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์เนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้พิจารณาภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ฟ้องคดีหรือว่าบุคคลใดก็ตามที่อยู่ในเงื่อนไขดังกล่าวนะครับ สามารถ ไปฟ้องเพิกถอนคำสั่งลงโทษได้ครับ
ค่ะท่านคะการละทิ้งหน้าที่ราชการค่ะการขาดราชการหรือว่าการทอดทิ้งหน้าที่ราชการค่ะแตกต่างกันยังไงคะท่าน
ครับ ทั้ง3คำนี้นะครับขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ค่ะ
คือบุคคลใดก็ตามนะครับที่เป็นข้าราชการนะครับทุกท่านก็คงรู้แล้วว่ามีหน้าที่จะต้องไปทำงานในหน่วยงานที่เรา รับราชการนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 16:30 น.
ค่ะ
ของวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
เมื่อเป็นหน้าที่ตามที่กล่าวมา ถ้าหากจะไม่ไปนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากจะไม่ไปก็ต้องยื่นใบลาหรือว่า มีการบอกกล่าวว่าเพราะอะไรจึงไม่ไปทำงานแล้วก็พอไปทำงานต่อมาก็ต้องไปยื่นใบลาว่า เหตุที่ไม่ไปทำงานเพราะเหตุใดนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่า กรณีที่ไม่ไปทำงานเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วเมื่อไปทำงานแล้วก็ไม่ยื่นใบลาอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่า ขาดราชการหรือว่าละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับ
อืม
คือคำว่าละทิ้งหน้าที่ราชการหรือขาดราชการอันนี้มันเป็นคำเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ส่วนการทอดทิ้งหน้าที่ราชการ หมายถึงไปทำงานนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนะไม่อยู่ที่โต๊ะทำงานอาจจะไปเดินโน่นเดินนี่นะครับ
ค่ะ
คือหมายความว่าอยู่ภายในตึกทำงานนั่นแหละหรือว่าอยู่ภายในสถานที่ทำงานแต่ว่าไม่นั่งประจำอยู่ที่โต๊ะทำงานนะครับ
ค่ะ
ส่วนการละทิ้งหน้าที่ราชการหรือว่าการขาดราชการนั้นคือเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในที่ทำงานเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างเช่นสมมติว่า ตอนเช้าไปลงชื่อแล้วก็กลับบ้านเลยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับหรือว่าเป็นการขาดราชการครับคุณเบิร์ตครับ
อืมค่ะท่านคะแล้วเมื่อคดีนี้นะคะมาถึงศาลปกครองแล้วค่ะศาลมีคำวินิจฉัยอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับ สำหรับคดีนี้นะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
คดีนี้ผู้ฟ้องคดีนะครับถูกลงโทษไล่ออกจากราชการนะครับ
ค่ะ
แล้วมาฟ้องต่อศาลปกครองเพื่อให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง เพิกถอนคำสั่งลงโทษนะครับ โดยมูลเหตุที่ทำให้ผู้ฟ้องคดีถูกลงโทษนั้น ตามที่ได้เรียนไปตอนต้นแล้วว่าผู้ฟ้องคดีนั้น ละทิ้งหน้าที่ราชการนะครับหรือว่าขาดราชการติดต่อกันเกินกว่า15วันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่มีผลสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นในการพิจารณาของศาลว่าคำสั่งลงโทษ ผู้ฟ้องคดีชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
ค่ะ
มีประเด็นพิจารณาอยู่2ประเด็นใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกก็คือว่า ผู้ฟ้องคดีขาดราชการติดต่อกันเกินกว่า15วันหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ก็คือว่าการขาดราชการนั้น มีเหตุผลอันสมควรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า หากบุคคลใดก็ตามนะครับขาดราชการ แม้จะติดต่อกันเกินกว่า15วันนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าที่ขาดราชการนั้นมีเหตุผลนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ก็ไม่สามารถที่จะลงโทษได้นะครับ ในการพิจารณาของศาล ว่า ในประเด็นแรกว่า ผู้ฟ้องคดีขาดราชการ ติดต่อกันเกินกว่า15วันหรือไม่นั้นนะครับ
ค่ะ
ในสำนวนคดีนะครับปรากฏข้อเท็จจริงว่า โรงเรียนที่ผู้ฟ้องคดีไปช่วยราชการ มีหนังสือลงวันที่ 21 สิงหาคม 2552 นะครับ
ค่ะ
ส่งตัวผู้ฟ้องคดีกลับไปปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนเดิม
อืม
แต่ว่าผู้ฟ้องคดีไม่ได้กลับไป ปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนเดิมนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2552 เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
ผู้บังคับบัญชานะครับคุณเบิร์ตครับจึงมีการสอบสวนในเรื่องดังกล่าว โดยมีการสอบสวนข้อเท็จจริงวันแรกคือวันที่ 7 กันยายน 2512 นะครับ
ค่ะ
และวันดังกล่าวก็ไม่พบผู้ฟ้องคดีมาปฏิบัติหน้าที่ราชการนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากนับระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2512 นะครับ
ค่ะ
เรื่อยมาจนถึงวันที่ 7 กันยายน 2512 นะครับ
ค่ะ
จะเห็นได้ว่ามีระยะเวลาติดต่อกันเกินกว่า 15 วันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพฤติการหรือการกระทำของผู้ฟ้องคดี จึงเป็นกรณีขาดราชการติดต่อกันเกินกว่า 15 วันนะครับ
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่ 2 ที่ว่าการขาดราชการนั้นมีเหตุผลอันสมควรหรือไม่นะครับ
ค่ะ
ในประเด็นนี้นะครับคุณเบิร์ตครับผู้ฟ้องคดีได้โต้แย้งว่า ผู้ฟ้องคดีไม่สบาย ผู้ฟ้องคดีไม่สบายเกี่ยวกับดวงตา
ค่ะ
จึงไปพบหมอหรือว่าไปพบแพทย์หลายแห่งและก็หลายจังหวัดด้วยกันนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งหมด 9 ครั้ง และหมอบอกว่าต้องรักษาอาการเจ็บป่วยทางตานะครับ
ค่ะ
จึงไม่สะดวกไปสอนหนังสือที่โรงเรียน ในประเด็นข้ออ้างของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวนะครับศาลท่านเห็นว่า อาการเจ็บป่วยของผู้ฟ้องคดีนั้น หมอให้ไปรักษาเป็นบางครั้งบางคราวนะครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะ
ไม่ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดี เจ็บป่วยถึงว่าต้องนอน ที่โรงพยาบาลนะครับ
อืม
อีกทั้งในเดือนตุลาคม 2552 นะครับ
ค่ะ
พบว่าผู้ฟ้องคดีนะครับได้มาลงเวลาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าพอลงชื่อเสร็จแล้วผู้ฟ้องคดีก็ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอาการเจ็บป่วยของผู้ฟ้องคดีจึงไม่ได้รุนแรงถึงขนาดต้อง หยุดพักรักษาตัวเป็นเวลาหลายวันนะครับ
ค่ะ
หรือว่ารุนแรงถึงขนาดว่าทำให้ผู้ฟ้องคดีไม่สามารถไปสอนหนังสือได้นะครับ
อืม
นอกจากนี้ศาลท่านยังเห็นว่า หากผู้ฟ้องคดีไม่สามารถไปยื่นใบลาได้นะครับ
ค่ะ
ผู้ฟ้องคดีก็สามารถมอบให้ บุคคลอื่นซึ่งเป็นญาติไปยื่นใบลาแทนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ศาลจึงเห็นว่าผู้ฟ้องคดีขาดราชการติดต่อกันเกินกว่า 15 วัน โดยไม่มีผลสมควรนะครับ
ค่ะ
การที่ผู้บังคับบัญชาของผู้ฟ้องคดี มีคำสั่งลงโทษไล่ผู้ฟ้องคดีออกจากราชการ จึงชอบด้วยกฎหมายนะครับศาลจึงมีคำพิพากษายกฟ้องนะครับ
ค่ะ
คำพิพากษาที่นำมาพูดคุยกันในวันนี้
ค่ะ
คือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง 1266/2559 ครับคุณเบิร์ตครับ
ค่ะท่านคะสุดท้ายแล้วนะคะท่านมีอะไรอยากจะฝากเป็นข้อคิดเกี่ยวกับคดีในวันนี้ทิ้งท้ายให้กับคุณผู้ฟังเพิ่มเติมไหมคะ
ครับสิ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ฟังก็คือว่าในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ของบุคคลที่รับราชการ จะกระทำสิ่งใดนะครับจะต้องคำนึงถึงด้วยว่า
ค่ะ
สิ่งที่กำลังทำนั้นอยู่ในกฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนของทางราชการหรือไม่อย่างไรนะครับ
ค่ะ
หากมีปัญหาใดๆก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับ จะต้องแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบเพื่อผู้บังคับบัญชาจะได้หาทางแก้ไขปัญหาให้นะครับ
ค่ะ
แต่หากว่ามีปัญหาแล้วไม่ได้ มีการแจ้งให้ผู้บังคับบัญชาทราบผู้บังคับบัญชาก็ไม่อาจทราบได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจเป็นสาเหตุทำให้ ตัวผู้ใต้บังคับบัญชาจะต้องถูกลงโทษไล่ออกจากราชการได้ ดังเช่นคดีตัวอย่างในวันนี้ได้ครับคุณเบิร์ตครับ
อืม ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะท่านจิตติคุณแพงคุณนะคะตุลาการหัวหน้าคณะศาลปกครองกลางค่ะที่วันนี้ท่านให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะท่าน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ฟังคะที่ได้ฟังมาทั้งหมดในวันนี้นะคะหากคุณผู้ฟังค่ะต้องการติดตามรายการศาลปกครองพบประชาชนย้อนหลังนะคะสามารถเข้าไปรับฟังได้ทาง Facebook หรือว่าพอดแคสต์ค่ะชื่อสำนักงานศาลปกครองนะคะหรือทางเว็บไซต์ของสมาคมสื่อช่อสะอาดค่ะ www.chosaard.or.th นะคะหรืออีกหนึ่งช่องทางค่ะทางช่อง YouTube ค่ะและถ้าหากคุณผู้ฟังนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการดำเนินงานของศาลปกครองหรือคดีปกครองนะคะสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355 ค่ะและท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะคะสมาคมสื่อช่อสะอาดที่ให้การสนับสนุนการออกอากาศในวันนี้ค่ะพบกับรายการศาลปกครองพบประชาชนได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะตั้งแต่เวลา 19:30 น.ถึง 20:00 น.สำหรับวันนี้ดิฉันพรณภาบุญยริต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
บรรทัดฐานคดีปกครองตอนเสือปืนไว หน้าอบต.ศิโรราบ
ใครไม่เกี่ยวถอยไปฉันในเสือสมาชิกสภาอบตศิโรราบขอสั่งให้เซ็นรับงานซะก่อนที่ฉันจะมีน้ำโห
เอ้ย
หลายวันผ่านไป หน้าบ้านนายเสือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลศิโรราบ
ผู้ใหญ่ต้องกำนันปลวง เกิดอะไรขึ้นเลยครับเนี่ย ชาวบ้านมาทำอะไรกันหน้าบ้านพี่เสือครับ
อ้าวพ่อป๊อปกลับมาเยี่ยมบ้านเหรอก็นี่แหละวุ่นวายกันใหญ่ชาวบ้านไม่พอใจที่นายเสือไปฟ้องศาลปกครองขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งที่นายอำเภอสั่งปลดนายเสือออกจากตำแหน่งสมาชิกอบตนี่แหละ
อ้าวแล้วมันเรื่องอะไรกันล่ะครับ
ก็หลายวันก่อนอบต.เสือนะไปยิงปืนขึ้นฟ้าที่หน้าที่ทำการอบต.เพราะไม่พอใจหัวหน้าส่วนโยธาที่ทำรายงานเรื่องปัญหาการก่อสร้างถนนกับสะพานหมู่บ้านไปเสนอให้คณะกรรมการตรวจการจ้างรู้ แถมยิ่งขู่ให้ตรวจรับงานทั้งที่ถนนกับสะพานยังทำไม่เสร็จ
โอ้บ้านเมืองมีขื่อมีแป พี่เสือทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยก็นั่นนะสินี่นายอำเภอเห็นท่าไม่ดีก็เลยตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงคณะกรรมการสอบสวนเขาพิจารณาแล้วก็ลงความเห็นว่านายเสือทำผิดจริง นายอำเภอก็เลยมีคำสั่งให้นายเสือพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาอบต.
เนี่ยนะนายเสือยังมาเถียงอีกว่าได้รับโทษจากศาลยุติธรรมเกี่ยวกับความผิดเรื่องอาวุธปืนแล้วนายอำเภอไม่มีสิทธิ์จะสั่งลงโทษซ้ำอีก แต่นายเสือก็ไปไม่รอดอยู่ดีและถูกสั่งให้พ้นจากตำแหน่งจนได้แถมนี่ยังไปยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองเพื่อขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอที่ให้นายเสือพ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาอบต.
พวกฉันกับชาวบ้านคงต้องฝากให้พ่อป๊อปติดตามเรื่องของนายเสือให้ด้วยก็แล้วกันนะเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องก็หายหัวไปเลย
อ๋อได้ครับแล้วผมจะตามให้นะครับ สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับกำนัน
ห้องปรึกษาคดี
ช่วงนี้กลับบ้านบ่อยนะป๊อป
ครับ ก็เรื่องคดีของพี่เสืออดีตสมาชิกสภาอบตศิโรราบที่ผมเล่าให้พี่ฟังนะครับ คดีคืบหน้ายังไงก็ต้องกลับไปเล่าชาวบ้านทราบครับ
อ้อไปด้วยนะ อยากไปเที่ยวทะเลบ้านป๊อปมานานแล้ว
พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
พี่ว่าเพื่อนไม่น่าเกลียดก็ไปด้วยกันหมดนี่แหละ
หา
ณ ศาลาประจำหมู่บ้าน
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาเพื่อนร่วมงานมาด้วยครับ ใครมีปัญหาอยากรู้อะไรเกี่ยวกับศาลปกครองหรือข้อพิพาททางปกครองก็คุยกันได้นะครับส่วนเรื่องนายเสือศาลท่านพิจารณาว่าการที่นายอำเภอออกคำสั่งให้นายเสือพ้นจากตำแหน่งถือเป็นการออกคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วเพราะการที่นายเสือยิงปืนขึ้นฟ้าถือเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำ และไม่เหมาะสมกับผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานสภาอบต.และนายอำเภอก็ทำทุกอย่างครบตามขั้นตอนแล้ว อีกอย่างการที่นายเสือบอกว่าถูกลงโทษทางอาญาไปแล้วก็ไม่สามารถนำมาอ้างที่จะไม่รับโทษซ้ำซ้อนอีกเพราะถึงแม้ถูกลงโทษทางอาญาไปแล้วแต่นายอำเภอก็ยังมีสิทธิ์สอบสวนและออกคำสั่งลงโทษทางวินัยได้อีกเพราะมันเป็นคนละเรื่องกันนะครับ
เสือก็เลยกลายเป็นแมวกันละคราวนี้
<laughs> อันนี้แหละนะทำอะไรไม่คิดมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ ยังไงก็ขอบคุณพ่อป๊อปมากนะที่เป็นธุระให้นะ
ไม่เป็นไรแล้วครับเราก็คนบ้านเดียวกันนะ
หากท่านมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับศาลปกครองและคดีปกครองท่านสามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนศาลปกครอง 1355
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการศาลปกครองพบประชาชนส่งกระจายเสียงผ่านเครือข่ายสถานีวิทยุของสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศ ทุกเรื่องราวกฎหมายปกครองที่น่าสนใจ ทุกความเคลื่อนไหวของคดีปกครองที่ชวนติดตาม ทุกความรู้เกี่ยวกับศาลปกครอง หาคำตอบได้ในรายการศาลปกครองพบประชาชน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ